ช่วยด้วยช่วยหญิงด้วย
ไอ้โง่ ไปให้เขาตบซะได้
จะทำอะไรกัน กระทำเกินกว่าเหตุไปหรือเปล่า
เกินไปแล้ว
น้อยไปด้วยซ้ำทำไมกันเล่าอ๋อลืมไปตอนนี้ได้ยศใหญ่แล้ว เป็นไงจะเบ่งหรือไงฮะจะเบ่งใส่กูหรือไง
ข้าเห็นไม่สมควรข้าต้องขัดขวางเอาไว้
อัดขวาง
อย่าทำแบบนี้เลยกลับไป
กูไม่กลับเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปดิ
เร็ว เดินปั้มมาเหรอ
ขอบคุณจ้า
เดินปั้มมาใช่ไหม
เจ็บตรงไหนไหมเนี่ย
เดินปั้มมาต้องระวังเนื้อระวังตัวด้วยนะรู้เปล่า
เออ
เดี๋ยวนี้เขาไปเดี๋ยวนี้มันมีเยอะแยะ
โอ๊ย ตายแล้ว นี่
ไอ้เติ้ลมึงมานี่
อ้าวทำไมอ่ะ
เขาเป็นนางเอกมึงทำแบบนี้ไม่ได้
ทำไมจะทำไม่ได้
มานี่
อะไร
มึงมาทำแบบนี้ได้ไงมันน่าเกลียด
เฮ้ย มึงเห็นเปล่า
เห็นแล้ว
จีบเลย
ไอ้บ้ามึงก็รู้ว่ากูมีคนที่กูแบบว่าอยู่แล้วนะเว้ย
อ้าว มึงเข้าใจคำว่าประชดไหมเมื่อกี้ขนาดขนาดคนของใจอะไรมึงเนี่ยยังไม่ทำกับคนอื่นได้ทำไมมึงจะทำกับคนอื่นไม่ได้ มึงจะเดินไปไหนเนี่ยเดินจงกรมเหรอ
ลิเกมันมีมุมของมัน
อ๋อ โอ้ยต้องหามุมตัวเองด้วย
เออ
จีบเลย
แล้วถ้าเขามาเห็นน่ะ
ไม่มึงกลัวเหรอ
กลัวสิ
ไม่กลัวทำไมอย่าไปหงออย่าไปกลัว คนเราไม่ต้องกลัว
อ๋อ มึงจะให้กูแบบว่าประชดประชันไปเลย
เวลาเขามาเห็นเนี่ยอย่างน้อยเขาจะรู้สึกว่าทำอย่างนี้ทำไม่ถูกที่เขาทำอ่ะถูกไหม
เออ ต้องให้เจ็บไปบ้าง
เจ็บมั้ง
มึงสอนกูจีบคนนี้หน่อย
อย่าไปกลัว เอางี้กูพูดอะไรพูดตามกู
ได้
คุณครับ
คุณครับ
คุณสวยเหลือเกิน
คุณสวยเหลือเกิน
เดี๋ยวผมพาไปกินก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวผมพาไปกินก๋วยเตี๋ยว
กินเสร็จชามไม่ต้องล้าง
กินเสร็จชามไม่ต้องล้าง
ชามเขียวค่ำเช้าชามขาวค่ำค่ำ
ชามเขียวก้มเช้าจะคว่ำคว่ำ
เอ้ยมันได้ยินไหมเดี๋ยวผมพาไปไหว้พระครับ
เดี๋ยวผมพาไปไหว้พระครับ
เช้าเปิดประตูโบสถ์เย็นปิดประตูโบสถ์
เช้าเปิดประตูโบสถ์เย็นปิดประตูเบิด
ผมพาไปรู้จักยายครับ
เดี๋ยวพาไปรู้จักยายครับ
ยายมีสองคน
ยายมีสองคน
ยายมีเลี้ยงหอยยายมอยเลี้ยงหมีวันดีคือดีหอยยายมีกัดหมียายมอย
งับหมา
เฮ้ย หมีนี่หมามายังไงอะ
ขออีกทีเติ้ล
ยายมีเลี้ยงหอย
ทีเดียว
ยายมีเลี้ยงหอยยายมอยเลี้ยงหมีวันนี้คือดีหอยยายมีกัดหมียายมอย อย่ากัดผิดนะถ้าเกิดกัดไม่ได้มึงแค่ขบพอ
ยังมีเรื่อง
เออเออเอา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 
ยังมีเรื่องหอย
เออ
ตายแล้ว
ขำอะไรพูดดิเอาเอา
ยังมีเรื่องหอยยายมอยเลี้ยงหมี วันดีคืนดีหอยมีกัดหวียายมอย
เออ เออ
ลง
ถ้าเกิดคุณพร้อมแล้ว
ถ้าเกิดคุณพร้อมแล้ว
ฟังความในใจของผมครับ
ฟังความในใจของผมครับ
พูดเองเลย
จ้า
พูดเองเลย
ฉันเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงมึงก็พูดเองเลย
ไม่ใช่หมายถึงมึงเนี่ยพูดได้เลย
หญิงอะนะ
มึงก็พูดของมึงเอง
มึงเนี่ยพูดของมึงเอง
มึงเข้าใจอะไรบ้างวะเนี่ย
มึงเข้าใจอะไรยากกันเนี่ย
มึงก็พูดได้แล้ว
มึงก็พูดได้แล้ว
มึงอะไรไอ้ควาย
มึงก็แหละไอ้ควาย
เดี๋ยวกูเตะซะเนี่ย
เดี๋ยวกูเตะซะดิ
ตายแล้ว
โอ้เวรการจะไปเตะมึงบ้าปะเนี่ยหนู
มึง
จะไปเตะเขาได้ยังไงเขาเป็นผู้หญิง
ก็มึงบอกให้กูพูดตามน่ะ
กูหมายถึงว่าที่กูพูดว่าให้มึงพูดเองหมายถึงว่าความรู้สึกของมึงพูดให้เขาฟังเองเลย
โอ้โหมึงก็ไปบอกเกือบเสียคนแล้วไหมล่ะ
เออเกือบเตะเขา
งั้นเอางี้
เอายังไง